ก็ผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะสำหรับนัดประเดิมสนามของรูเบน อาโมริมในฐานะเฮดโค้ชคนใหม่ของทัพปีศาจแดง manchesterunited ที่ผลจบลงด้วยการเสมอกับอีฟสวิตทาวน์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งก็ต้องพูดกันตามตรงครับว่าฟอร์มการเล่นผลงานในสนามรวมไปถึงผลการแข่งขันไม่ได้เป็นไปตามที่เด็กผีคาดหวังเอาไว้ ซึ่งรูเบน อาโมริมก็ผิดหวังเช่นกันจนเจ้าตัวเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงสาเหตุที่ทำให้ลูกทีมเล่นไม่ดี รวมไปถึงออกมาบ่นนักเตะบางคนในสนามที่ไม่ทำตามที่เขาสั่งด้วย อุ๊ย ใครวะเนี่ย โดยบอสเจ๋งของเด็กผีให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าคุณสามารถรู้สึกได้เลยว่าลูกทีมของผมคิดมากเกินไป ไม่ใช่แค่ในจังหวะเล่นกับบอลแต่รวมถึงเรื่องตำแหน่งที่พวกเขาควรจะต้องยืนด้วย เราเริ่มต้นดีมากเมื่อขึ้นนำคุณจำเป็นต้องครองเกมให้ได้ แต่วันนี้เราไม่สามารถทำได้ แต่ลูกทีมมีความต้องการและมีความพยายามแล้ว ครึ่งแรกเราต้องใช้ความแข็งแกร่งทั้งร่างกายมากกว่านี้ เรามีความหวาดกลัวและปล่อยให้ผู้เล่นของอีฟสวิตมีพื้นที่มากเกินไป โอมารีฮัตชินสันได้อยู่ในพื้นที่อันตรายตลอด จอห์นนี่อีแวนควร pressing ตัวประกบของเขาแต่เมื่อเราเพิ่งซ้อมแค่สองวัน ลูกทีมจึงมีความสับสนอยู่บ้าง เราต้องแก้ปัญหาทันที การตัดสินใจของเราทำให้ผมกังวล คุณไม่จำเป็นต้องสอนเรื่องนี้ให้ผู้เล่นระดับนี้ พวกเขาต้องเก็บบอลและรู้จังหวะที่เหมาะสมในการเปิดบอลขึ้นหน้า เราทำสิ่งต่างๆไม่ถูกจังหวะ และเสียบอลหลายครั้งในจังหวะที่ไม่มีความกดดัน ทุกคนพูดถึงระบบ สาม สี่ สาม แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเราต้องพัฒนาความเข้าใจในเกมให้มากขึ้น กานาโชสามารถเก็บบอลระหว่างแนวรับได้ บรูโน่เล่นดีขึ้นเมื่อได้อยู่ใกล้ลูกบอล แต่เราไม่สามารถวางบอลยาวแบบนั้นได้ทุกจังหวะตามที่เขาต้องการ นักเตะเคยจ่ายบอลแล้วเติมขึ้นหน้าเสมอ แม้แต่เซนเตอร์แบ็กก็ทำแบบนั้น ดาโลมักหุบเข้าไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ แต่ตอนนี้เขาต้องยืนในตำแหน่งของตัวเองให้มากขึ้นจากนั้นก็มีจังหวะแบบช่วงท้าย เราครองเกมหน้ากรอบเขตโทษ โดยมีกองหน้าสองคน และเซิร์กซี่ต้องเข้าใจว่าผมไม่ได้ให้เขาอยู่ตรงกลางสนาม เขาต้องเข้าไปอยู่ในเขตโทษเพื่อรอรับลูกเปิดจากด้านข้าง ผมรู้ว่าแฟนบอลหงุดหงิด แต่เรากำลังเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ดังนั้นเราจะเจอปัญหาและเจอความยากลำบากเป็นช่วงเวลานานผมรู้ว่าระหว่างนั้นเราต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ ก็อย่างที่เด็กผีได้เห็นในสนามเลยเนาะ รูปแบบการเล่นแผนการเล่นเนี่ยมันไม่ได้แย่เลย แต่เป็นนักเตะของพวกเราเองเนี่ยแหละ ที่ซ้อมแผนนี้มาน้อย แถมก็มีความคิดเยอะกล้าๆกลัวๆไม่กล้าจะเล่นตามที่เฮดโค้ชคนใหม่เขาสั่งเอาไว้ คือไปติดแผนเดิมไง ไปติดการเล่นแบบเดิมๆ อ่ะหนึ่งคนเลย ดาโล่เนี่ย มึงชอบหุบเข้ามาจริงๆเลยตรงกลางอ่ะ แล้วหุบมาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย จ่ายบอลก็ไม่เก่งแต่ชอบหุบ ติดนิสัยจากเอริกเทนฮากมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่รูเบนอาโมริมพูดเนี่ยมันชัดเจนและเห็นกันอยู่แล้วในสนาม โอ้โห โจชัวเซิร์กซี่นี่แบบ แม่งเอ้ย มึงจะเก่งกี่โมง กูถามจริง โอ้โห เขาขนาดอยากได้ประตูส่งกองหน้าไปสองคน คนนึงกันลงมาตรงกลาง ฮอยลุนก็ออกไปด้านข้าง เออ แล้วกองหน้าที่ไหนมันจะไปยิงประตูในกรอบเขตโทษอะเนาะ อ้าว เด็กผีคิดเห็นยังไงกับบทสัมภาษณ์ของรูเบนอาโมริมก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดติดตามพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากไปถึงสปอนเซอร์ด้วยนะจ๊ะ เข้าได้จ้า อยากมีสปอนเซอร์อยู่ในคลิป